นี่ก็คือวัตถุมงคลของหลวงพ่อพุ่ม วัดบางโคล่นอกในปัจจุบันนะครับ หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่นอกนะครับ ก็ถือว่าท่านเป็น สุดยอดพระเกจิเมืองไทยรูปหนึ่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะนำเรื่องราวของหลวงพ่อพุ่มมาเล่าให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ฟังกันนะครับ และก็ วัตถุมงคลในอดีตของท่านว่าสุดยอดขนาดไหนนะครับ ติดตามและก็รับชมรับฟังไปด้วยกันนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ อย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้เดินทางมาที่ วัดบางโคล่นอกนะครับ วัดบางโคล่นอกก็เป็นวัดราชนะครับ สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในแขวงบางโคล่เขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานคร วัดก็มีที่ดินตั้งวัดเนื้อที่เจ็ดไร่สองงาน ยี่สิบห้า ตารางวานะครับ วัดบางโคล่นอกตั้งเป็นวัดเมื่อปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ไม่ปรากฏหลักฐานว่าผู้ใดสร้างวัด มาถึงวัดบางโคล่นอกแล้วนะครับ ก็จะพามากราบอดีต สุดยอดพระเกจินะครับ ชื่อดังในอดีตนะครับ พระครูรัตนรังสีนะครับ หรือว่าหลวงปู่พุ่ม หรือว่าหลวงพ่อพุ่มนะครับ วัดบางโคล่นอก หลวงพ่อพุ่มนะครับ วัดบางโคล่นอกก็มีกิตติศัพท์ทางพุทธาคมเป็นที่เลื่องลือในด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดมหาอุด ท่านก็มักสร้างอภินิหารต่างๆให้เป็นที่ปรากฏอยู่เป็นเนืองนิดนะครับ ก่อนที่จะฟังเรื่องราวของหลวงพ่อพุ่มนะครับ เราไปชมวัตถุมงคลที่มีอยู่ในปัจจุบัน เดี๋ยวเรามาดูวัตถุมงคลของ หลวงปู่พุ่มในปัจจุบันนะครับ นี่ทุกคน รูปภาพหลวงปู่นะครับ สี่ร้อยนะครับ พระครูรัตนรังสีหรือหลวงปู่พุ่มนะครับ จันทโชติ วัดบางโคร่นอก เขตบางคอแหลมนะครับ อันนี้ภาพนี้จะเป็นหลวงปู่ศรีวัดไผ่เงินนะครับ อธิษฐานจิต นี่คือภาพละสี่ร้อยนะครับ แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อใหญ่นะครับนี่ หลวงพ่อใหญ่ เหรียญละร้อยนะครับ แล้วก็มีไอ้ไข่นะครับนี่ก็เหรียญละร้อยนะครับ ก็มี ห้อยหน้ารถนะครับห้อยหน้ารถนี่สามร้อยนะครับ เอ๊ะสามร้อยหรือห้าร้อย เหรียญนั้นน่าจะสามร้อยนะทุกคนเหรียญนะ นี่ครับเหรียญ สร้างปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ เหรียญนี้น่าจะสามร้อยนะ แต่มีติดอยู่ห้าร้อยน่าจะเป็น ที่ห้อยหน้ารถหรือเปล่าผิดถูกต้องขออภัยนะครับ แล้วก็มีรูปหล่อ หลวงปู่พุ่มนะครับสองพันนะครับรูปหล่อ แล้วก็มีเหรียญนะครับมีเหรียญ เหรียญห้าร้อยนะครับ แล้วก็มีรูปหล่อนะครับรูปหล่อ รูปหล่อเป็น ท่ายืนนะครับ สองร้อยนะครับ นี่เหรียญนี่หนึ่งพันนะครับ ส่วนรูปหล่อ องค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่นี่สี่พันนะครับทุกคนนี่ รูปหล่อหลวงปู่พุ่มนะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคลที่ มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีพยัญท้าวเวสสุวรรณนะครับ วันนี้ก็จะมีเหรียญนะครับมีเหรียญ มีรูปหล่อหลวงปู่นะครับนี่ หลังจากพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นไป ชมและก็กราบขอพร ชั้นสองนะครับซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อพุ่มนะครับและก็มีพระ สารีริกธาตุให้เรา กราบ สักการะด้วยนะครับ พระครูรัตนรังสีนะครับหรือหลวงปู่พุ่ม วัดบางโคล่นอกนะครับท่านเป็นชาวหนำแดงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ตอน เด็กนะครับท่านก็เรียนหนังสือที่วัดหนามแดง ต่อมาบวชเป็นสามเณรแล้วเข้ามาศึกษาที่วัดไซ แถวถนนตกนะครับ กรุงเทพมหานคร จนอายุครบบวชนะครับ ท่านจึงเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดโปรดเกต มีพระอาจารย์คงเจ้าวาดวัดบางโคล่นอกนะครับ เป็นพระคู่สวด ก็ได้รับฉายาว่า จันทโชโตนะครับ ไปจำพรรษาณวัดบางโคล่นอกเพื่อศึกษาวัดปฏิบัติ หลวงปู่พุ่มนะครับ ท่านก็ได้รับตำแหน่งเจ้าวาดเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ หลังจาก เจ้าวาดองค์ เก่านะครับ มรณภาพลง หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคนอกมีกิตติศัพท์ทางพุทธคมนะครับ เป็นที่เลื่องลือในด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดและก็ มหาอุดนะครับสำหรับวัตถุมงคลของท่าน ท่านก็มักสร้างอภินิหารต่างๆ ให้เป็นที่ปรากฏอยู่เป็นเนืองนิด ทำให้วัตถุมงคลที่ท่านสร้าง ล้วนเป็นที่นิยมและก็ นักสะสม และเหล่าบรรดาเซียนแสวงหาอย่างกว้างขวางตลอดมานะครับ โดยเฉพาะเหรียญ รูปเหมือนหลวงพ่อพุ่ม ซึ่งเป็นที่ต้องการและก็แสวงหาของบรรดานัก นิยมสะสมพระเครื่องและก็เหรียญคณาจารย์อย่างสูงนะครับ ด้วยผลงานอันดีเด่นท่านได้รับสมณศักดิ์เป็น พระปลัดพุ่มและก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็น พระครูรัตนรังสีเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นะครับ หลวงพ่อพุ่มท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในวัดปฏิบัติมีความชำนาญด้านวิปัสสนากรรมฐานและก็มี วิทยาคุณสูงนะครับ ได้รับการเคารพยกย่องจากสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับ หรือแม้กระทั่ง เจ้าบรมเธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ก็ยังขอฝากตัวเป็น ลูกศิษย์นะครับ หลวงพ่อพุ่ม ท่านก็ มรณภาพในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับ สิริอายุได้ เก้าสิบ ปีพรรษาที่ เจ็ดสิบ นะครับ เหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่นอก ที่หลวงพ่อท่านสร้างและก็ปลุกเสกเองนั้นมีอยู่ด้วยกันสองรุ่นนะครับ ก็คือ รุ่นที่หนึ่งและก็เหรียญรุ่นที่สองนะครับ เหรียญหลวงพ่อพุ่มรุ่นที่หนึ่งสร้างจำนวน หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับ เพื่อแจกเมื่อครั้งหลวงพ่อพุ่มทำบุญอายุครบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีแซยิดนะครับ ลักษณะก็เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรูปไข่ค่อนข้างกลมหูเชื่อมนะครับ ขอบเหรียญด้านหน้าและหลังยกสูงเป็นสองชั้น ชั้นนอกเป็นเส้นหนา ชั้นในคล้ายเส้นลวดเล็กๆซ้อนอยู่นะครับ พิมพ์ด้านหน้านะครับก็เป็นรูปหลวงพ่อพุ่มครึ่งองค์หน้าตรงนะครับไม่มีอักขระอื่นใด ส่วนพิมพ์ด้านหลังนะครับก็เป็นรูปยันน้ำเต้าทองนะครับอยู่ใต้ อุณาโลม มีหยักรอบอุณาโลมห้าหยักนะครับหมายถึงพระเจ้าห้าพระองค์คือนะโมพุทธยะ ส่วนอักขระที่อยู่ในยันน้ำเต้าทองตัวถัดลงมาก็คือตัวนะนะครับก็มีลักษณะเป็นเส้นลากจากหางมา ปิดตัวเองซึ่งเรียกกันว่าณปิดณล้อม หรือณกันเป็นยันที่ใช้ทางมหาอุดแคล้วคลาดและก็ป้องกันพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ด้านล่างสุดก็มีอักขระสามตัวก็คือมะอาอุหมายถึง พระรัตนตรัยโดยสามารถแบ่งแยกออกเป็นสองพิมพ์ก็คือ พิมพ์อนุชิตและก็พิมพ์อุห่างนะครับ ส่วนเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะครับรุ่นที่สองสร้างจำนวนไม่เกินห้าร้อยเหรียญเองนะครับเพื่อแจกผู้มีจิตศรัทธา ร่วมทุนทรัพย์ในคราวสร้างกุฏิวัดบางโคล่นอกนะครับเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหกนะครับก็มีลักษณะคล้ายๆกับรุ่นที่หนึ่งนะครับ จะต่างกันที่รูปไข่ค่อนข้าง ชะลูดกว่านะครับพิมพ์ด้านหน้าเพิ่มอักขระ เพื่อเป็นที่ระลึก พระครูรัตนรังสีนะครับและขอบด้านหลังยกสูงเพียงขอบเดียวเท่านั้นนะครับนี่ก็คือความแตกต่างระหว่างเหรียญรุ่นหนึ่งและก็รุ่นสองนะครับ เหรียญหลวงพ่อพุ่มนะครับก็ได้รับการจัดให้เป็นหนึ่งในห้าของเหรียญชุดเบญจภาคีนะครับแต่เนื่องจากเป็นเหรียญที่สร้างน้อยหายาก จึงมักจะสลับตำแหน่งกับเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามและก็เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับอยู่เสมอ ว่ากันว่าแม้แต่เสด็จในกรมหลวงชุมพร เคยรับสั่งให้จอดเรือหน้าวัดบางโคล่นอกเพื่อเสด็จขึ้นไปกราบนมัสการหลวงพ่อพุ่มนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม วันนี้ก็ถือว่าพาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่นอก ก็ถือว่าเป็นรุ่นสร้างใหม่นั่นแหละครับที่มีอยู่ในปัจจุบัน ส่วนรุ่นเก่าๆของท่านก็คงจะหายากนะครับและก็คงมีราคาสูง สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนะครับจะนำเรื่องราวดีๆวัตถุมงคล ของอดีตเกจิชื่อดัง ทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันมาให้รับชมนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ